เด็กๆมาเร็ว
ไม่
ติดหู
เย็นครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าโอเค สบายดีทุกคนนะ
สบายดีค่ะ
โอเค แข่งพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ให้ชนะทุกคนนะ ชนะนะ ขอให้ชนะนะครับ สุขภาพแข็งแรงทุกคน ปลอดภัย นะทุกคน ครับขอให้ ได้รับชัยชนะ ตลอดไปนะ โอเคครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า โอเคครับ ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ อย่าฉีดนะคะ บ๊ายบาย มีอาชีพไหมคะท่าน
ว่า ดี
ครับ ขอบคุณครับท่านครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับ
ครับผม โอ้โห
Hello, ladies. Someone of you forgot this from Louis.